เยี่ยมไร่ชมสวน การฝึกอบรมพิเศษที่ได้นำท่านนักธุรกิจแอมเวย์ห้าร้อยท่าน สัมผัสประสบการณ์จริงจากเกษตรกรชาวสวนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบ ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus รวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ นั่นคือ นิวทริแพลน Soy Plus ที่ได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน จุดหมายแรกก็คือสวนปาล์มน้ำมันของคุณนิยมวุฒิจันทร์ นักธุรกิจแอมเวย์ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมให้ข้อมูลและเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบ ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus และ นิวทริแพลน Soy Plus อย่างใกล้ชิด ซึ่งได้รับความสนใจจากนักธุรกิจแอมเวย์เป็นอย่างมาก จากนั้นก็เดินทางต่อมายังสวนยางพารา โดยคุณรังสรรค์จักราพงศ์นักธุรกิจแอมเวย์เจ้าของสวนให้การต้อนรับ พร้อมอธิบายขั้นตอน รวมถึงเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบ ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus และ นิวทริแพลน Soy Plus จากสวนยางสวนแรกก็นำนักธุรกิจแอมเวย์มายังสวนยางสวนที่สองของคุณประหยัดสุขเสม เจ้าของสวน ในสวนนี้จะเป็นยางที่เปิดกรีดแล้ว ซึ่งเจ้าของสวนได้ให้ข้อมูลการดูแลและการบำรุงต้นยางด้วยผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบ ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus และ นิวทริแพลน Soy Plus ทางนี้เจ้าของสวนยังได้บอกเทคนิคพร้อมสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งสี่ชนิดในสวนยางแห่งนี้ด้วย เต็มอิ่มกับข้อมูลของสวนยางแล้ว ก็เดินทางต่อมายังสวนปาล์มน้ำมันของคุณสำราญเพชรรัตน์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรสองผู้สถาปนา ซึ่งท่านได้ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง พร้อมทั้งให้ความรู้และเทคนิคในการทำสวนปาล์มน้ำมันด้วยผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบ ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus และ นิวทริแพลน Soy Plus พร้อมกันนี้ยังแบ่งการสาธิตเป็นโซนเพื่อให้นักธุรกิจแอมเวย์ได้รับข้อมูลอย่างทั่วถึง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับนักธุรกิจแอมเวย์ที่เยี่ยมชมสวนแห่งนี้ด้วย อีกหนึ่งความประทับใจของนักธุรกิจแอมเวย์ที่เยี่ยมชมก็คือสวนปาล์มน้ำมันของคุณชาครินโชติกะสุภเสรณีนักธุรกิจแอมเวย์ สวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้เคยถูกน้ำท่วมขังเมื่อปีที่แล้วแต่ด้วยการดูแลเอาใจใส่ทำให้สวนปาล์มน้ำมันอยู่รอดและสมบูรณ์โดยสังเกตได้จากรากที่พุ่งขึ้นมาเหนือดิน ซึ่งเจ้าของสวนยังอธิบายการดูแลและเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus และ นิวทริแพลน Soy Plus ที่ทำให้สวนของเขาสมบูรณ์เหมือนกับไม่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อน และสวนสุดท้ายของทริปนี้ก็คือสวนฝรั่งของคุณไทยมณีฉายเจ้าของสวนได้ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองพร้อมยังบอกวิธีและเทคนิคการดูแลสวนฝรั่งโดยใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus และ นิวทริแพลน Soy Plus อีกทั้งยังได้นำชมสวนฝรั่งดูความสมบูรณ์ของผลผลิตที่ได้จากผลิตภัณฑ์ทั้งสี่ชนิดสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักธุรกิจแอมเวย์เลยทีเดียว หนึ่งวันกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์สัมผัสพื้นที่จริงและเทคนิคต่างๆของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอปซ่าแปดสิบผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ นิวทริแพลน เอ จี นิวทริแพลน เอ็น พี เค Plus และ นิวทริแพลน Soy Plus ที่ได้ทั้งความรู้ความสนุกสนานความประทับใจและเชื่อว่ากิจกรรมเยี่ยมไร่ชมสวนครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจที่จะนำมาสู่ความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์